เจ้าของธุรกิจหรือว่าคนทำงานที่อาจจะต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะครับ ถ้าได้มีบ้านอยู่ใกล้ๆ ถนนบางนาตราด แล้วก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยเนี่ย แถมมีเมกะบางนา แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยครบครันกันเลย ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ อารีนา การ์เด้น บางนา-สุวรรรณภูมิครับ ซึ่งตอนนี้เขามีบ้านโซนใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ออกแบบได้แบบโมเดิร์นจริงๆ แถมวัสดุแต่ละชิ้นเนี่ยที่ให้เลิศมากๆ พูดขนาดนี้แล้ว พร้อมกันไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปพบกับคุณไหมกันเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพี่แอันดี้โครงการ
บ
อารีนา การ์เด้น บางนา-สุวรรรณภูมิยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ นี่คือน้องไหมนะครับ ที่เป็นเจ้าของโครงการนี้
ค่ะวันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่พี่แอนดี้มาเยี่ยมโครงการของเราเป็นที่แรกเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดมันมาในโซนใหม่นี้
ใช่ค่ะนี่เป็นโซนใหม่เลยค่ะที่อยู่ด้านหน้าของทางโครงการต้องบอกพี่แอนดี้ก่อนเลยนะคะว่าโครงการของเราเนี่ยมีหลายเฟสค่ะ
ครับ
ซึ่งข้างในเนี่ยได้ขายไปหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้วางใจที่มาอยู่อาศัยกับเรามากๆเลยค่ะ
ขอบคุณด้วยเหมือนกัน โอ้โห รู้สึกแบบเป็นลูกบ้านที่นี่แล้วรู้สึกอุ่นใจจังเลยอ่ะ เจ้าของดูแล take care เป็นอย่างดีเลย <laughs> นะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เรามาโฟกัสกันอยู่ที่โซนใหม่ด้านหน้าโครงการ
ใช่เลยค่ะ
มีทั้งหมดกี่หลัง
มีทั้งหมด 73 ยูนิตค่ะ
อันนี้มีกี่แบบครับเนี่ย
แบบบ้านของเราจะมี 2 แบบค่ะ เป็นแบบ Premio และ Exio ค่ะ
ครับผม
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 220 ตารางเมตรค่ะ
ครับผม
สร้างอยู่บนที่ดิน 66 ตารางวาค่ะ พี่ได้สังเกตดูนะคะ แบบบ้านของเราเนี่ยจะเป็นสไตล์ Modern Luxury ค่ะ
ครับผม ความแตกต่างระหว่างเก่าและใหม่นี่มันยังไงฮะ
อ๋อ ถ้าเป็นแบบใหม่นะคะ เราดูข้างบนจะเป็น Terrace ค่ะ
ครับ
ซึ่งให้ความรู้สึกที่เป็นสไตล์รีสอร์ท ยังคงไม่ทิ้งแบบเก่า
อ๋อ โอเค ยังมีการเขาเรียกว่า continue
ใช่ค่ะเป็นกลิ่นอายใช่ค่ะ
ของความเป็น กลิ่นอายอยู่โอ้ เลิศมากเลยทีเดียว
ของเราเนี่ยจะสร้างโรงจอดรถมาเพื่อให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟรีๆไปเลย
อ๋อ โอเค
สำหรับประตูของเรานะคะ
ครับ
เราให้เป็น auto gate ไปเลยค่ะ
โห สุดยอดคุณผู้ชมครับ ดูใหญ่มาก เอ้า ตอนนี้ผมว่าเข้าไปดูเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปครับ มา
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับภายในบ้านของ
ครับ
Premio
โอ้โห อันนี้คือใช้ที่มีชื่อว่า Premio
Premio เป็นใหญ่สุดของเฟสนี้แล้วค่ะ
ก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือ 220 ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่บนพื้นที่ 66 ตารางวา
66 ถูกค่ะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และก็สามารถจอดรถได้อย่าง 2 คันตามที่เราเห็นด้านหน้าค่ะ
พื้นที่ฟังก์ชันตรงนี้ นี่คือห้องรับแขกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เป็นห้องรับแขกของเราสังเกตได้ว่าจะใหญ่มาก ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าอยากจะกั้นห้องนี้เป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุ
ใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
และได้ข่าวมาอีกนะครับว่าด้วยความที่โซนใหม่เฟสใหม่แล้วเนี่ยก็ยังแถมความเป็นเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
ใหม่ๆเข้ามาให้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะเทคโนโลยีนะคะ ทุกวันนี้มีผลต่อชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น
แน่นอนครับ
อันดับแรกเลยนะคะ ไฟของเรา
ครับ
จะใช้เป็นระบบทัชสกรีน และแถมนะคะ เรายังมี motion automotive เป็นไฟ
ครับ
ลักษณะการใช้งานของมันก็คือเมื่อคุณเข้าสู่ห้องนั้น
อ่าฮะ
ไฟจะติดหรือปิดโดยอัตโนมัติ
คือต้องเซตเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะ เป็นเหมือนเซ็นเซอร์ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ซึ่ง Premio เนี่ยจะติดทั้งหมด 3 จุด
และเห็นเดี๋ยวก่อนมีบอสอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นสัญญาณการขโมยค่ะ
อ่า
ที่เราให้ลูกค้าทั้งหลัง
ครับ
เป็นส่วนที่สามารถลิงก์เข้ากับสมาร์ทโฟนของเราได้ด้วย
นี่ไง
สังเกตได้นะคะว่าเนี่ยสัมผัสถึงสวน
อ๋อตัว C ก็คือนี่มาตรงนี้ปื๊ดมาตรงนี้แล้วก็โค้งมาตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ คือเราสามารถจัดสวนแล้วก็ take view ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
โอ้โหโอเคเลยเห็นภาพ
อันนี้เป็นห้องทานข้าวค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะพอดีพอดีสำหรับการใช้งานของเรา
ครับโอ้เอาจริงโต๊ะใหญ่กว่านี้ได้เลยนะ
สบายเลยค่ะ
บรรจุคนได้เยอะเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับ
สวยไหมคะ
ว้าวคือมันตัดดีอ่ะใช้ความเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์สีดำเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะ
นะและไม้
ดึงความโดดเด่นเข้ามาค่ะ
ครับอันนี้คือยังไงฮะ
พี่นี่อยากได้ปะคะ
ถามผมนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าผมอยากได้หมายความว่าคุณผู้ชมต้องได้นะ
ใช่ค่ะ
ให้ละ
ให้เลยค่ะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับโครงการของเรา อารีนา การ์เด้น บางนา-สุวรรรณภูมิค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เมื่อกี้ผมซิกแซกเข้าไปนี่ได้จริงๆนะครับโอ้ตบมือเลยครับผม โอ้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องให้เซ็นสัญญาไว้ด้วยนะฮะ
ได้เลยค่ะ
เฉพาะชาว Home Buyers Guide
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้ารู้ตัวว่าอยากได้บ้านหลังนี้รีบมาครัวนี้ให้ไปเลยฟรีๆ
ให้เลยค่ะถูกค่ะ
โอเคไปโอ้ขอบคุณมากเลยน่ารักมาก ข้างล่างนี่ก็ใหญ่แล้วนะข้างบนนี่เป็นไงเนี่ย
สวยมากเลยค่ะ เพนนี่รู้สึกอะไรไหมคะ
ครับ
ถึงความแน่นหนึบของบันไดของเรา
นี่กำลังจะถามอยู่ว่าวัสดุที่ใช้นี่คืออะไร
วัสดุของเรานะคะใช้เป็นไม้จริงค่ะ ซึ่งเป็นไม้แดงมาจากโรงงานค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งมีความแข็งแรงมากๆใช่ค่ะ
แล้วสีสวยด้วยนะ และนี่โอ้นี่เป็นสแตนเลสแน่เลยอะ
ใช่ค่ะ เป็นสแตนเลส
เหนียวแน่นหนึบ
แน่นหนึบเลยค่ะ
เยี่ยมเลย
อันนี้เป็นไม้ปาเก้เข้าลิ้น เป็นไม้แดงค่ะ
โอ้ ก็คือวัสดุเดียวกัน
ใช่วัสดุเดียวกัน ซึ่งเขารับประกัน 5 ปี
5 ปีเลยอ่ะเดี๋ยวไปดู master กันดีกว่า
ได้ค่ะ
bedroom ของเรานะ
ไปค่ะ Master Bedroom ค่ะ
นั่นแหละที่อยากดูว้าว
ค่ะ เมื่อกี้นะคะเป็นสวิตช์ไฟ touch screen
ข้างล่างข้างล่าง
ใช่ค่ะ ข้างบนเรามีปลั๊กที่เป็น USB
ให้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เออเว้ยเดียเก๋อะ
อันนี้ทำมือถือใช่ไหมคะทำหัวหายปุ๊บไม่ต้องกลัวเลยค่ะ สามารถเสียบได้เลย
USB เสียบปุ๊บ
ปุ๊บชาร์จแบตได้เลยค่ะ
นี่ไงคิดให้เราก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยมครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องนอนกันดีกว่า
ในส่วนของ Master Bedroom ของเรานะคะ ก็จะติดตั้ง Air Cassette ค่ะ
ให้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มากับบ้าน
ถูกต้องค่ะ
และตรงห้องรับแขก
ข้างล่างถูกต้องค่ะเป็น Air Cassette เหมือนกันค่ะ
ให้ด้วยเหมือนกัน เมื่อกี้ไม่ได้แบบ
ดู
แหงนหน้าดูเลย
ใช่ค่ะ
นะโอ้ขึ้นมาได้ฟรีๆไปเลยคุณผู้ชมครับ 2 ตัว
ถูกต้องค่ะ
Air Closet นะครับผม โอ้โห นี่ในห้องนี้โอ้นี่ king size สบายๆเลยนะครับพื้นที่เยอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเลยตั้งเยอะเลย เอาตรงนี้ใส่โซฟาไปอีกตัวยังได้
ถูกต้องค่ะ
นะครับอ่ะมาดูส่วนของ walk-in closet
ค่ะ อันนี้เป็น walk-in closet ก่อนเข้าห้องน้ำ master bedroom
สวยงามมากเลย นี่เลยครับห้องครัวว้าย
ห้องน้
ห้องน้ำนะจ๊ะ <laughs> นี่ถ้าโอโถงใหญ่ขนาดนี้แล้วสวยด้วย ผมทานข้าวในนี้ก็ยังได้เลยนะจะบอกให้
ำ ชักโครกค่ะ
เฮ้ย
เป็นสุขภัณฑ์อัจฉริยะ
ครับ เป็น auto ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็น auto flushing ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุมค่ะ
โอ้แพงนะเนี่ย
เหมือนห้องน้ำญี่ปุ่นเลยค่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของ master bedroom
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำน่าทานมาก เอ้ยน่านอนมาก
เฮ้ย
เอ้ย น่าอาบน้ำมาก เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ อารีนา การ์เด้น บางนา-สุวรรรณภูมินะครับซึ่งย้ำอีกทีว่าเป็นโซนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
เฟสสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งมีแค่ 73 หลัง
ถูกต้องค่ะ
นะวันนี้เราได้มาเยี่ยมเยียนที่ Premio
ใช่ค่ะ
อีกหลังหนึ่งคือ
ชื่อ Exio ค่ะ
ครับ
จะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 190 ตารางเมตรค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่ 52 ตารางวาค่ะ
อันนี้คือทั้งหมดแล้วที่เราไปดูกันมาไม่มีอะไรตกหล่นแล้วแต่รู้อย่างเดียวว่าครัวแถมนะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs>
<laughs> อ่ะตอนนี้สร้างไปถึงไหนแล้วอะโครงการ
ตอนนี้เรากำลังเปิดโซนแรกนะคะที่ 14 ยูนิตค่ะ
อ๋อโอเค ใกล้แล้วยัง
ใกล้แล้วค่ะ
และต้องบอกงี้คุณผู้ชมสำคัญที่สุดคือโครงการนี้เป็นโครงการที่มีคนพูดถึงเยอะเพราะอะไร เดินทางจากที่บ้านตรงนี้เลยที่เราอยู่เนี่ยไปถึงสุวรรณภูมิเนี่ยเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ยูเทิร์นเดียวถึงเลย
ถูกต้องค่ะ
อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เดินทางสะดวกไปต่างประเทศง่ายๆ ต่างจังหวัดสบายๆเลย
ถูกต้องค่ะ
และราคาผมบอกเลยว่าถ้ามาแบบนี้แล้วเป็น Grand Opening เบาๆ ให้กับพวกเราเนี่ยนะ โอ้โห
พิเศษมาก
คุณเอ้ยพิเศษมาก เพราะฉะนั้นราคาของ Premio หลังนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่ 7.7 ล้านบาทค่ะ
7.7 ล้านบาทเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว
กับสเปคที่เราให้แบบ special มากๆแถมครัวด้วยค่ะ
แถมครัวด้วย แป๊บเดียวหมดเชื่อผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ
รีบมารีบมา และส่วน Excio ล่ะครับ
Exio นะคะจะเริ่มต้นที่ 5.9 ล้านบาทค่ะ
นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปมีกี่ห้องนอนนะ
มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ
มีทั้งหมด 3 ห้องนอนนะฮะ 3 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยผมว่าสบายๆเลย
ถูกต้องค่ะ
นะ และมีโปรโมชั่นมีอะไรมอบให้กับพวกเราไหม
โปรโมชั่นของเรานะคะ พิเศษมาก ๆ ขึ้นไปอีก ถ้าบอกว่ามาจากรายการของพี่แอนดี้
ครับ
แถมครัวไม่พอ เราลดด้วยค่ะ 50,000 บาท
ทั้งสองหลังเลย
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ขอบคุณผมหน่อยสิครับแม่วันนี้นี่โอ้โห
<laughs>
จนได้เลยเห็นไหมเกรงใจจังเลยป๊าป๊าไม่ว่าเนาะ
ไม่ว่าค่ะ
ไม่ว่าเนาะไม่ว่าเนาะแต่ถ้าเข้ามาแล้วคุยอะไรถูกอกถูกใจกันเผื่ออาจจะมีอะไรแถมไปอีกก็ได้
ถูกต้องค่ะ
และความคืบหน้าโครงการตอนนี้เป็นไงครับ
โครงการของเรานะคะ 14 ยูนิตแรกเนี่ย จะสร้างเสร็จและพร้อมโอน ปลายปีนี้ค่ะ
ปลายปีนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสรีบมาเลย เพราะที่นี่รอคุณอยู่กับ
อารีนาการ์เด้นบางนา-สุวรรรณภูมิค่ะ
วันนี้ต้องขอ bye bye จากโครงการที่น่ารักและแสน luxury ขนาดนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่จ้า